You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม FreeFire เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงฮะ กว่าวันนี้ ผมจะมาเล่นเกม FreeFire ก่อนไปดูฮะกดไลค์ด้วยกดไลค์ติดตามด้วยฮะนี่คือเพื่อนของผม ไปแล้ว เอาไปดูคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วย วันนี้ผมจะมาเล่นเกม FreeFire ด้วยอ่าเดี๋ยวไปดูว่าเล่นยังไง ไปดูกันเลยฮะไปไปดูกันเลย อ่าตอนนี้เรากำลังกำลังเข้าเกม FreeFire นะครับ เดี๋ยวโหลดสักครู่อะ โหลดแป๊บเดียว อืม ไม่รู้ว่าผมเล่นเก่งไหมฮะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยฮะจะเล่นเก่งหรือไม่ฮะ เอากดเลยนะฮะอ๋อจังหวะนี้มาเลยฮะ นะ เดี๋ยวอ๋อตลาดนัดฮะ แจกเขาขายของอะไรแบบนั้นฮะ โอ้โหกอง supply โอเค ก็อะไร โอ้โห ชิ้นส่วนความทรงจำแปดสิบโอ้โห เยอะนะฮะเยอะ นี่ครับ login นะมันต้อง login เนี่ย เอาของเอาความทรงจำนี่ฮะ นี่คือตัวละครของผมนะดูนี่ฮะนี่ครับชื่อตัวละครของผม อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย แม่ โอ้ ไม่ว่าผมเล่นเก่งไหมฮะ กดไปที่ร้านค้าแล้ว โอ้ Lucky Royale ปืนไหมโอ้โหสกาแม่นแน่ แม่นเกินร้อยเลยฮะดูดูดู damage ฮะ ปืนนี้ แรงด้วยนะแต่นี่โอ้โห ดู damage สิครับ damage สองแม่นยำหนึ่ง โอ้โห ถ้าโดนหนึ่งนัดตายมั้งวะ หนึ่งนัดตายแน่ ว่าสองนัด โหดโหดเท่านั้นอ่ะ ดู <coughs> ดู ไปเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยฮะเดี๋ยวเอาของมานะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เอาของว่า ของตรงไหนของ นี่ฮะ เราไปส่งเลย กดเลยฮะผมไม่รอแล้วกดเลย เดี๋ยวเสียเวลามากทำไมกดเดี๋ยวผมไม่ไม่กดดูสิ เราไม่กดดู ไปที่เสบียงอ่ะโหด โอ้ได้มาลาวหนึ่งอ่ะไม่ต้องกดเลยฮะ โอ้โหโหดนะถ้าไม่กด เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ผมให้เสียเวลาไม่เริ่มกันเลยฮะ ไปไปเริ่มกันเลย นี่คือแอปที่ผมใช้ในการอัดคลิปหน้าจอแอปนี้ เอ แซด Screen นะฮะ พอโหลดสักครู่ อ่าคือว่าผู้เล่นนะ นี่คือ ทรงผมเนี่ยซ่อนหมวกฮะ ชุดนักบิดนะฮะโอ้โห เดี๋ยวเราจะเลือกตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะ ลงพีคดีไหมครับ แอปนี้ว่าใช้ดีนะแอปนี้ เนี่ยโหเขียนได้นะฮะ ดูสิครับเขียนได้นะแอปนี้ลองไปโหลดกันใช้ดูเลยนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าจะลงตรงไหนเนี่ย ลงพีคเลยทั้งนั้น ลงพีค เพราะว่ามันสว่างเกินไปไหม เราตรงนี้ เดี๋ยวผมจะโชว์วิธีเล่นขั้นเทพให้ดู โอ้โหไฟเก้าเก้าเก้าบวก เอา อะไรเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ หกสิบจริงๆอ่ะโอ้โห ปืนนี่โหดนะ วางเงี้ย โอ้โห หมวกสาม Tengok dia ni. Ni dengan duduk duduk di YouTube.
Mana?
Ngapa? Hmm, ini kan banyak mampu ni.
Mana YouTube? Hmm, YouTube itu. Kamu YouTube ni apa? Cuma kita tengok dah. YouTube apa? Ha.
Game Tengok naik tu. Mana tu yang main itu? Sama. Sama. Kita dahว่าตายเมื่อกี้ตายตายแล้วเข้ามา นั่นน่ะ Nó phải giúp Miku.
Apa?
Live gamer. ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมันอะไร Enggak. Bye.ว่า YouTube บอกกูเนี่ย ว่า YouTube บอกกูอะ โอ้ยใช้โป่งหนึ่งงัดดุเด้อ
Nah.
โป่งตีที่ใช้โป่งยังงัดดุ Sama tengok dua anak satu ni. Oh, itu เครื่องบิน
Yang beratnya ini.
Ha.
Kan.
Oh, ni. Dah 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 enam minit itu. Nah. Dia kan nanya, memang mari. Coba ni, dia okey mari kau. Tak bola. Bang kau tak sedih. Stamp ha.
Mampus juga. Mampus juga. Dok mau apa? Mosong. Untuk apa? Hah?
Hmm.
Mana? โอ้ ได้ปะ Nah, mampus banyak kali. Singa.
อย่าลืมกดติดตามให้อาลิฟเกมเมอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนนะครับผมแจ้งเตือนคลิปก่อนใครเลยนะครับผมอย่าลืมเด้อไปกดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ